กินไก่อบเฟียงแล้วว่าหันครับ มันมารีกินในครัวตัว
เอาน้ำมาให้กินหน่อย
อันนี้ มันปิ้งข้างใน
เอาน้ำมา
อืมอืม
เข้มมาเอออันหิว
อืม
คิ้วก็บ่ต้องกินแล้วมาให้หมู
หาม หามึงซ้ำสองร้อยโลให้จะได้เกิด
หืม
อืมนมใหญ่กว่าเมียเด้อบ่
อืมอืม
ไม่เอาเค็มเหนียวเคี้ยวไม่เข้า
ว่ายังดี
กินได้มันดำ
พอพอพอเอาทิมเททิมเททิมกินไปหรอก
อืมงั้นกูจะเอาไปทิมให้มะเอาปะกูจะไปสาด
กินกินไป
กูสาดทิม เสื้อบอลจังสี่แซ่บกว่าเขากินอยู่ในผ้าเด้
อืม
เนาะกินจังสี่แซ่บกว่า
มารีกิน
อืมหลีหมูกินหมูนั่งเล่นโทรศัพท์ไปข้างนอกครับมาหลีกินในครัวบ้านเจ้าของครับ นี่เป็นเจ้าบ้านที่ดีมากๆครับตอนรับได้แขก
เกรงใจเกรงใจ
เกรงใจนะเลยมาหลีกินนะ
บ่กล้ากินน้ำหมูนะ
อืมเดี๋ยวก็จะว่าเขาสวนรวด
อืม
เอาน้ำปลาน้ำปลาที่ใส่
ไปแล้ว
เอาแล้ว
นั่นของเขา
ให้
อะกินกินอะกินมี
ไม่ อันนี้นี่หัวใจ
กูจะพาไปศรีสะเกษก็บ่ไป
รถแมคโครมันขึ้นแล้วเนาะ
เอาไปบ้านหมดเลยตัวเนาะมีหยังช่วงนี้หมด
อืมเพราะว่า
ฮะ
ของฝากไหมแม่ปลูกหยังช่วงนี้
บ่หุ่นแล้ว
กูต้องเอากระบะไปวะ
ปลูกอัน
เอาตู้ไปหอบมาบ่เบิดดอกหาไม่เท่าเอางัวให้จะครึ่งตัวเวทแดดเดียวกินได้ลูกว่าซั่น
ไปว่านเขาวะมันเขาว่านเขาไปไปว่านเขาไปเลยเขาเนาะ
อืม
เออช่วงนี้กำลังขุดหลุมปลูกต้นกาแฟอะ
เอาปลูกกาแฟอีหลีน่ะห่วย
ปลูกกาแฟเขาแก้กาแฟ
ปลูกกาแฟปลูกโกโก้
อืมโกโก้ <laughs> ทุเรียนนึกว่าปลูกเนี่ย
ทุเรียนน่ะปลูกอยู่
อืม
ปลูกแต่ปีที่แล้วล่ะ
ว้ายปลูกจักสิบไร่อยู่บ่
สามต้น
อืม ทำต้น
ทำต้นอืม
ไม่ปลูกก่อนแล้วมันจะเป็นไหม
ลูกเขยกับลูกสาวสแตกกับว่าอิ่มดอกสามต้นบ่พอสิแตกดอกเบิ่ง
สามต้นตายแล้วสอง
อืม
เรื่องหนึ่ง
ทอดไข่อยู่เว้ย
อิ่มแล้ว
กิน กินบ่พิซซ่า
บ่กล้ากินได้ดอกเขาเลยกิน
หมดเอาพิซซ่ามาให้มันกินกับข้าวเร็วกินบ่พิซซ่า
หยาบอะ
อืมทั้งกินทั้งติพี่น้องเอ้ย
คิ้วคิ้วหมดแล้วคิ้วคิ้วแห้ง
หาข้าวเหนียวมากี้ไป
โทรหาแม่ใหญ่แล้วบ่มี
บ่มีนะไม่ใช่น้อยเลย
อืม
บ่หาไม่ใช่น้อยมึง
นี่นะเราก็กินหมดแล้ว
เพิ่นจะบ่เคยหนึ่งจักเที่ย
เอานี่แม่กำลังดีเลยกี้เขากับไข่นี่แม่สุดยอดเลยนะ
จุบไข่
เพิ่นบ่มีงานจ้างเพิ่นก็บ่หนึ่งข้าวเหนียว
อืม ผู้ใดมีวะ
เพราะว่าแมวเพิ่นหมาเพิ่นบ่กินข้าวเหนียว
หน่วยผู้ใดมีร้านค้าเนาะนี่มีข้าวเหนียวไปหนึ่งข้าวเหนียวกินดูๆว่ะ มันอยู่บ้านกูนึ่งข้าวเหนียวกูไปเอาเดี๋ยวนี้คิดอยากนะข้าวจี่บ่ได้กินโดนละ
มีแต่บัตรที่ป้องอะมีกินคนเดียวทุกภาค
จิบ่ลึงเขาบ่ล่ะไปขอข้าวเหนียวเขา
อ๋อเป็นหยัง
นี่
เนี่ยนี่มันเนี่ยกินข้าวคำน้ำทีน้ำข้าวเข้าคำน้ำที
ลืมกัน
คอมันจะสิบ่มีอะพี่น้องอะล้างถ้วยนำกินเรียบร้อย
พี่คือแม่แกก็มากินของแต่อยู่เฮียนข่อยนะ
อะ
เอาคือเวลา
มามาอยู่มาหยัง
ล้างถ้วยล้างถ้วยมันแล้ว
มาอยู่มากินมา
เอาไปล่างเลยนี่
อืม
อยู่ทุกมื้อตามตาอะไรก็ไม่รู้
นี่ครับเป็นผัวที่ดีฮู้จักความครับเบิ่งล้างถ้วยล้างชามเฮ็ดกับข้าวเองครับล้างถ้วยเอง <laughs> อืม
บ่เคยอยาก
อืมเห็นบ่
ปากซักให้เลย
ปลากระซักให้อืม
เฮ้ยซักกับคนซักขนาดซักเราแม่ก็ตากก็ยังไม่อยากตากอยู่
เออเก็บไปว่าฝา
เก็บแล้ว
นะ
นั่นน่ะ
มือกันมือขึ้นพิดกันนะ ก็เลยซักผ้าไผซักผ้ามัน
มึงขึ้นผิดกันถึงมึงก่อนมึงขึ้นผิดกันอีก
เศร้ามือเศร้ามือเศร้า
โอ้ไม่เท่า
มือเศร้า
ผิดกันอีก
ตอนที่ซักผ้า
นี่
อืม
อันจำนั่นนี่เห็นบนไหนบอ
ยัง
อันสต็อปไปก่อนแป๊บนึงมันน่ะ
อืม
บอกติ๊กต็อกบอกอิหยังไปเบิดแล้วเด้มือเท่า อันปกติคนเท่าเบิ่งติ๊กต็อกมันก็สิเบิ่งเทื่อเดียวแม่นบ่
อืม
บักอันนี้มันก็ว่า
ค่ะ
มันเบิ่งอิหยังวนๆวนๆมันจะเพลงเดิมๆบ่ได้ยินเหลือบไปเห็นพออีนั่นเพิ่นเลยตบปองหัวเทื่อนึง
บอกว่าเรียกที่สองเรียกไปเลยมันเจอได้พ่อมันมาเบิ่งว่าดี
ไม่ ถ้ามันถ้ามันดูแบบดูแบบทีเดียวเลื่อนผ่านอย่างเงี้ย มันก็มันก็สิบ่ได้ยินแล้วก็สิบ่อันนี้ไง อันนี้เพิ่นเบิ่งอยู่สามสี่เทื่อเฮาก็มันเบิ่งอีหยังมันก็เบิ่งโดนแท้
อืม
อืม
อันพอพอดีพอลูบอันนี้พอดีตบเขาบ่หู
มันสิเศร้าบ่นี่บ่เศร้าคิดว่ามันสิเศร้าบ่
บ่
บ่เศร้าดอก
ไม่ได้บ่จะจบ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 
อืมหมามันเคยกินขี้มัน
ใส่ถุงตา
บ่กินเนาะ
งามบ่ งามบ่อีนางงามบ่
เดี๋ยวแล้วบ่ฮู้ครับ
งามบ่
พร้อมเราลูกเดิมมันบ่
ฮะ
ลูกเก่าลูกโปรไฟล์มันเลยนะ
น่ะอยู่นี่เป็นจั่งใด
เราเฮ็ดงานอยู่ทวีกิจตัว
น่ะอยู่ไส
ทวีกิจหมอเข้าไปอยู่เนาะโอ้ทวีกิจคนทวีกิจเนี่ย
น่ะ
ไปของ
ไป
หุ่นดีปัญญา
วันเอ้ยมาไปแล้ว
อะไรกันกูกูกูเขาว่าอยู่แต่อียานาตีเขาทำเด็กเสิร์ฟอยู่อันร้านเนื้อย่างเขาถึงไม่อยากมา
หมดมันกำลังมาหัวหมดฮะ
คิดว่ากูโง่เหรอ
หมดกำลังมาหูบ่ฮะ
เด้อ
กูจะโดนแล้ว
เห็นหน้ามันไป เห็นหน้าตัวจริงมันไป
ยัง
มันทันเห็นบ่
บ่หู
แบบมึงหูแต่หึง
โอ้ยบอกมันมือนั่นเออ
อ่ะใส่หัวลงไปคุณผู้ชม ตายมึง
บอกมันแค่นั้นแหละบอกให้ฟัง
เออ บอกแล้วมันว่า
บอกแล้ว
เขาสงสัยบ่
บอกบอกว่าบ่อยากให้ไป ไปก็สิเครียดนะเขากินบ่แซ่บนะก็เลยบ่
อืม
ก็เลยบอกว่าบ่ต้องไปดอก
ก็เลยเปลี่ยนร้านบ่หึ
ก็เลยเปลี่ยนไปไม่อยากไป
อืม
แต่มือเข้าไปมาแต่ไปพอเขาก็เลยฮู้อันนี้มันฮู้กันเออไม่อีเอ๊ะขอโทษขอโทษ
พูดได้ เขาเถอะเขาเถอะพนมมือครับ
กินเขาวอิ่มแล้ว
เห็นขาอะไร
เออมึงใหญ่ยังนะคือ
เออเออเออได้ได้
มึงใหญ่โคตร หมดเอ้ยเบิ่งหน้ามันเนี่ยนะหึงมันน่ะมันเป็นแต่หึงหม้องใดเหรอ
หน้าตาปะนี่ก็ยิ่งเสือกซิกะหลอดอยาก
คนอิ่มเขาละอันพิซซ่าเบิดถาดหนึ่ง
อืมเจ้าสู้บ่ได้เบิ่งหนังหน้าเจ้าของเลย เห็นบ่เขาว่ามีเงินเห็นจั่งใดเงินก็บ่มีอีกแหมมีแต่บ้านหลังใหญ่ซื่อๆมีเงินก็พอว่าแหน่
อันบ้านกับพ่อแม่ดอกเฮ็ด
อืมเอาก็สร้างแล้วมันก็คุยได้เนาะของส่ำนี้เนาะพ่อแม่ก็เฮ็ดไว้
บ่แม่นไปคุยหลายนะอายได้เงินฝากพี่หลายเด้
อืมไปแม่1,300นั่นน่ะ
เขารับสมัครกับโอ้วัตตายทุกมือนะพันสาม
ศพ 1,300
พันสามน่ะ ใส่ถึงเงินในมืออีกบ่ขาดดอกศพละพันน่ะ
อืม
บ่ขาดดอกศพละสอง
ไปเด้อล่ะ
ถ้าซุมือนะมือหนึ่งถ้ามีซุมือเอามือละสองพันพ่อมือละสองพันเดี๋ยวละหกหมื่น
เดือนละ60,000
จิบจิบ
ไปกับเมียเลย
ผู้ช่วยผู้ช่วย
อืมผู้ช่วยสัปเหร่อ
อืมบ่ต้องไปจ้างคนอื่นจ้าง
อืมอยู่ไสวะ
อยู่ระยอง
อยู่ระยองบ่แม่นเขาตายโควิดบ่น้อ
โควิดตายหลายเอาเผาเผาบ่ทัน
ไปแม่มึง
บ่ย่านเนาะ
กูไปน้ำมึง
เออมึงก็ไปฉีดวัคซีนแล้วมึงไปเผาแม่มันโลดแหล้ว เอ้ามึงก็บอกว่าโควิดขอศพละ5,000ว่าซั่นไผเป็นโควิดตาย
เออเสี่ยงเนาะเสี่ยง
แม่น มันเสี่ยงอะ
อืม นั่นแหละ
เสี่ยงสัปเหร่อ
ห่าได้เปลี่ยนกลิ่นอีกไปพู้นได้เปลี่ยนกลิ่นห่ามีแม่ชีมีแม่ออกงามงาม
โอ้ยบ่กล้าดอก
มึงแต่บ่เลือกอยู่
ให้ปานนี้
เนาะ
ข้อยย้าน
ย้านหยัง
ย้านมันตีข้อย
มันตีข้อย
มันตี
ขนาดหยานนี่ขนาดมันหยานมันยังเห็ดปานนี่ถ้าสมมติว่ามันบ่หยานมันสิปานนี้
โอ้ยเฮ็ดอยู่ไสเดะนี่
อืม
มันยังบ่
มีแต่บ่ได้ตั้งใจแหละ
อืมทำใจหมดเอ้ย อาจารย์เราพาเป็นนะ อาจารย์เราอยู่คุ้มนี่
ทำไมพุงออกอย่างนั้น
อืม